ขณะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะได้มีการ Kick off รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะทำความดีถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบกองทุนสงฆ์อาพาธกองทุนผู้ป่วยมะเร็งภาคใต้และกองทุนอุปกรณ์การแพทย์ ที่ลานหน้าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัด songkhla คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหาดใหญ่รวมถึงบุคลากรจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาสังคมในพื้นที่จังหวัด songkhla ต่างพร้อมใจสวมเสื้อโทนสีเหลืองร่วมในโครงการ Kick Off การรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะเขตสุขภาพที่ สิบสอง ทำความดีถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ เก้า นับเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยมีนายแพทย์สุเทพเพชรมากผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบสอง เป็นประธานในพิธีซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะเขตสุขภาพที่ สิบสอง ได้ร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่สนับสนุนโครงการพัฒนาระบบการรับบริจาคอวัยวะในภูมิภาครวมถึงดำเนินการปลูกถ่ายกระจกตาเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้แก่ผู้ป่วยค่ะ
นอกจากนี้มีการสร้างการรับรู้สำหรับการปลูกถ่ายไตโดยสามารถปลูกถ่ายไตในผู้บริจาคมีชีวิตและผู้บริจาคสมองตายได้โดยเป้าหมายเพื่อเพิ่มปลูกถ่ายลดการตายได้คิวเร็วทั้งนี้จากข้อมูลในเขตสุขภาพที่ สิบสอง มีการปลูกถ่ายกระจกตาแล้วจำนวน ยี่สิบหก รายยังมีผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอยู่จำนวน เจ็ด รายและปลูกถ่ายไตแล้วจำนวน ยี่สิบ รายโดยได้รับการปลูกถ่ายไตเฉลี่ย สอง รายต่อปีและยังมีผู้ป่วยลงทะเบียนรอรับไตอีกกว่า สี่สิบ รายครับ จากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมขบวนแห่ต้นผ้าป่ารำกองยาวในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหารายได้สมทบกองทุนส่งอาพาธกองทุนผู้ป่วยมะเร็งภาคใต้และกองทุนอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งคณะพระสังฆาธิการจังหวัด songkhla ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลหาดใหญ่จัดขึ้นโดยมีส่วนราชการและประชาชนทั่วไปร่วมทำบุญสร้างกุศลจำนวนมาก